ฮะ
อ้าย
เป็นจั่งใด
ฮู้บ่ว่าเป็นหยังคืออยู่เหิง
เป็นจั่งใด
ห้องน้ำหอมหอม
หอมหอม
แม่นแล้วก็สะอาดแม่บ้านถูเด้ออยู่
โอ้
บางอย่างที่ตกใจห้องน้ำกดเอง
ตกใจหยัง ฮะ
สะโครกกดเองตกใจคิดว่าผีดอก เนาะ ป๊าดพี่น้อง
สะอาดบ่
ห้องน้ำ สะอาดกว่าห้องนอนข้อยอีก
โอ้
แม่นเนาะ
น้องตายเบิ่งนี่ จะว่าหยังนี่ อันนี้เฉพาะห้องน้ำเด้นี่ เบิ่งยาฆ่าเชื้อยาทำความสะอาดน้ำหอมเขาฉีด
โอ้ย
นี่คือความพร้อม
สะอาดตลอดเลยเนาะ
แม่นนี่คือความพร้อม
ความพร้อมของแม่บ้านแบบสุดยอดหลาย
เห็นบ่แม่บ้านเพิ่นตรวจสอบเลยเด้ เพิ่นตรวจสอบตลอด เห็นบ่
ความสะอาดมากเนาะ
จ้ะ
ห้องน้ำสะอาดมากขอบคุณมากครับ นี่ เห็นบ่ ตกใจบ่
ตกใจ
มันดูดก้นบ่
แม่นมันบ่ได้ดูดก้นแล้วมัน
แบบมันไม่ได้มันอุ่นๆบ่ อุ่นบ่ อุ่นๆ
กดเอง
โอ้ห้องน้ำปรับอากาศให้เพิ่นปรับอากาศให้น้องตายพี่น้อง
บ่นึกบ่ฝันเนาะว่าเพิ่นสิสร้างได้ขนาดนี้ ไป
ห้องน้ำปรับอากาศดูดเองกดเองอีก
แบรนด์ก็มีแต่อันใหญ่ๆแบรนด์
ฮะ แว่นก็ใหญ่
กระจก
ว้า
ยืนเยี่ยงแบรนด์นะบางอย่างนี่
โอ้ค่ายเยี่ยงแว่นบ่
แม่น
สุดยอดเนาะ นี่นะเมืองไทย เมืองศรีวิไล จะสิเอาเมื่อบอกพ่อบอกแม่อยู่บ้านเด้อ
บอกแล้วเนาะต้องบอกต้องบอกแน่นอน
สู่เราฟังเนาะ
เมื่อเราสู่เราฟังอย่าย่างใกล้กันนะเพิ่นถือไม้น่ะไปแนวนั้นได้เพิ่นน่ะถือไม้แล้วก็ไปกระโดดกระโดดกระโดด แล้วจังไงน้องจันถือยังวะ
ห้องน้ำ
ฮะ
เปิดว่างอลังการขนาดห้องน้ำเนาะโอ้
ขนาดนี้แค่สถานีรถไฟได้นี่
แม่น
ถ้าเป็นโรงแรมหรือว่าห้างกว่านี้เด้น้องตาย
บ่โอ้
ห้างนี่ห้องน้ำมีฮอตลิฟต์มีฮอตบันไดเลื่อนพุ่นในห้างอะ
จะขึ้นจะได้จ้ะ
สำหรับข่อยบ่ สุดยอดหลายเนาะ
ห้องน้ำมันปรับอากาศให้พร้อมอีกเนาะ
แม่
ส้วมเพิ่น ป๊ากดให้อัตโนมัติแล้ว
คือแบบว่าคนที่มาแบบโมโหเนาะโมโหบอลกดอิหยังอะอันนี้อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย แบบเฮา นั่งแล้วก็แบบ ลุกขึ้นกดเลย
แค่ห้องน้ำยังจึ้งขนาดนี้พี่น้อง ขนาดห้องน้ำยังเฮ็ดให้สาวลาวแบบ ตะลึงขนาดนี้เนาะ
แม่
ป๊าดแม่บ้านก็ถูสวนๆเลยบ่ ย่างออกมาถูปุ๊บโลด
แม่บ้านมันก็แบบทำความสะอาดตลอด
ไวขนาดเนาะ โอ้ ย่างออกมาถูให้ย่างออกมาถูให้โลด แน่นอนนี่แม่บ้านก็ได้
สุดยอดสุดยอด
ไป อ้ายสิพาไปกินข้าวได้บัดนี้ฮะ พาไปกินข้าวกินน้ำเด้
อยากได้ยินคำนี้แต่เฮิงแน่
ฮะ เอาเจ้าคือย่างใกล้หมู่แต่น้องตาย
อยากได้ยินคำนี้แต่เฮิง
นี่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 เห็นบ่นี่เพิ่นสิทำความสะอาดนี่เพิ่นสิส่งเครื่องทำความสะอาดมาแต่นี่
อืม
เพิ่นบ่ให้คนย่าง
แม่นบ่
เพิ่นสิส่งทำเครื่องทำความสะอาดมานี่เห็นบ่ นี่สถานีรถไฟนะ ไม่ใช่ห้างนะน้องตาย
ป๊าด เบิ่งว่าเบอร์ว่างอลังการ
คิดว่าห้างเนาะ
แม่น
เห็นบ่ แม่บ้านก็ถูเลยนี่ แม่บ้านก็ตรวจ
ถูเลยกวาดเลยเนาะ
คือแบบ แม่น เก็บทุกเม็ดน่ะ
เก็บทุกเม็ด
ทุกเศษทุกชิ้น เก็บหมดเลย
ขยะอะไรไม่มีเลยนะพี่น้อง
กระเป๋าອີ່ຫຍັງ 150
ເຫັນກະເປົານ້ອງຕາຍ <laughs> ເຫັນກະເປົາກໍແລ່ນໄປໃສ່ກະເປົາ. ໄປໆ ຍ່າງໄວໆແດ່ ຍ່າງໄວໆແດ່ ຊິບໍ່ທັນກິນເຂົ້າ นะครับพี่น้อง มาพาสาวลาวนะครับ น้องต่ายกับน้องจันมาเปิดหูเปิดตา
เปิดหูเปิดตา
น้องต่ายนี่คือแบบครั้งแรกของเพิ่นเลย ຄັ້ງແລກອີ່ຫຼີເລີຍພີ່ນ້ອງ ແບບ ໂອ້ໂຫ ເຫັນຫຍັງກະຕື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນຫຍັງກະຕື່ນ
ຖ້າຄວາມຕົກໃຈແບບ
ຕົກໃຈໃນຄວາມເວີ້ວັງອະລັງການ
ເນາະ.
ສົມພໍ ສົມພໍແຕ່ເຂົາເວົ້າວ່າຄົນລາວບໍ່ຈັກຖັງດັບເພີງ ມາເຫັນນ້ອງຕ່າຍ ແມ່ນຄວາມເຂົາອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ຖັງດັບເພີງເພິ່ນຄິດວ່າລະເບີດເພິ່ນວ່າ.
ຄິດວ່າຖັງລະເບີດ.
ແມ່ນ.
ນີ້ໆໆ ນ້ອງຕ່າຍຄິດວ່າລະເບີດ.
ເພາະວ່າມັນຄືລະເບີດແຫຼະເນາະ.
ຢູ່ເຮືອນເຈົ້າບໍ່ມີບໍ່ນ້ອງຕ່າຍ?
ເຂົ້າໃກ້ໄດ້ແນວດຽວ ຂ້ອຍຢ້ານມັນແຕກ.
ບໍ່ ຢູ່ເຮືອນບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີແລ້ວ ບໍ່ເຄີຍເห็ນ.
ອໍ ເຈົ້າຄິດ
ເຂົ້າໃກ້ໄດ້ ຢ້ານ
ໄປຄິດຈັ່ງໃດວ່າຄິດວ່າລະເບີດ? ເຂົາຄືຊິເອົາລະເບີດ
ຢ້ານມັນແຕກ.
ບໍ່ ຄືຊິເອົາລະເບີດມາແຂວນໄວ້ທົ່ວທີບທົ່ວແດນ.
ແມ່ນຈັ່ງວ່າໄປ.
ທີ່ຈິງແລ້ວມັນບໍ່ແມ່ນ.
ເຂົ້າໃກ້ເດ້.
ບໍ່ ເອົາ ລອງຊູນເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບໍ່ ບໍ່ນະ ຊູນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ລອງຈັບ.
ເອົາ ນ້ອງຕ່າຍ ນ້ອງຕ່າຍຊູນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍນະ
ນ້ອງຕ່າຍຢ້ານ.
ຢ້ານ ຢ້ານພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນແຕກ ຢ້ານຖັງດັບເພີງແຕກໃສ່.
ເຫັນໜ້າພໍ່ໜ້າແມ່.
ແມ່ນ. ຢ້ານບໍ່ຢ້ານຫຍັງ ຢ້ານຖັງດັບເພີງ. ນີ້ຫ້ອງນ້ຳກໍມີເດ້ໝ່ອງນີ້ນີ້.
ຫ້ອງນ້ຳນີ້
ນີ້ມີອີກ ຫ້ອງນ້ຳມີອີກນີ້. ນີ້ເຫັນບໍ່? ມີຫຼາຍບ່ອນເດ້ຫ້ອງນ້ຳ ມີຫຼາຍແຫ່ງ ແບບຄົບວົງຈອນແລ້ວນະ.
ครบวงจรอยู่ที่นี่ มี
หน้าห้องน้ำก็ต้องมีถังขยะด้วย
ຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຄັກບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄັກຫຼາຍ.
ຄຸ້ມບໍ່ກັບການແບບ
ຄຸ້ມກັບການ
ເດີນທາງມາຈາກ
ເລາະ
ບໍ່ ຄຸ້ມບໍ່ກັບການເດີນທາງມາຈາກ
ລາວ
ມາຈາກລາວ
ປະເທດຕົ້ນທາງ?
ຄຸ້ມ ກາຍຄຳວ່າຄຸ້ມ.
ຄຸ້ມເນາະ.
ຄຸ້ມເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຄຸ້ມແບບໃດ?
ຄຸ້ມ.
ໂອ້ໂຫ ຄຸ້ມເນາະ ໄດ້ເຫັນແບບນີ້ຄຸ້ມເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄຸ້ມຫຼາຍ.
ໝ່ອງນີ້ນີ້ ຖ້າວ່າມີທີ່ນອນນີ້ນອນໄດ້ເລີຍເດ້ນີ້.
ໄດ້ ບໍ່ມີກໍນອນໄດ້ຕອນນີ້ນັ້ນ ເມື່ອຍປວດຂາແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງ
ເລາະ ເລາະບໍ່ເບິ່ງ.
ກຳລັງທຳຄວາມສະອາດ.
ເອົາແບບວ່າ
ແມ່ບ້ານມັນ
ເຮັດຄວາມສະອາດເດ້. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ນ້ອງຕ່າຍເຫັນຫຍັງບໍ່ນະ? ເຊັກເວ ເຊັກເວ.
ຫຍັງເຊັກເວ?
ເດ້ ລົດເຊັກເວນະ. ພະນັກງານເພິ່ນຊິຂີ່ເຊັກເວເດ້ ເພາະວ່າມັນກວ້າງເດ້ ເພິ່ນກວ້າງເດ້.
ແບບເຮົາຍ່າງນະ ຄືແບບຊິ
ຄ້າຍໆແບບວ່າມີເຫດດ່ວນເຫດຮ້າຍ ສົມມຸດວ່າເກີດອາຊະຍາກຳ ມີຄົນກໍ່ເຫດຈັ່ງຊີ້ເນາະ ກະວໍຫາກັນປຸບ ວ.2 ມາຈຸດນີ້ດ່ວນ ເຊັກເວໄປເລີຍ ขี่ไปเลย
โอ้แนวนี้นี่เนาะ
ความกว้าง ความกว้างคิดเอาจนเพิ่นใส่อันนี้ เซกเวเซกเวนี่เห็นบ่
ห้องรักษาความปลอดภัย
นี่แหละคือสถานที่เมืองไทยเนาะเมืองไทยนี่บ่ว่าเพิ่นสิสร้างหยังเนาะบ่น้อยชื่นชมเพิ่นก็คือหนึ่ง เพิ่นต้องมีถังดับเพลิงบ่ว่าจะเป็นจุดใดเพิ่นต้องมีถังดับเพลิงสอง เพิ่นต้องมี ระบบป้องกันบ่ให้กินเหล้าบ่ให้สูบบุหรี่
อื
อันนี้คือแบบสำคัญเลยนะคนไทยเน้นสามข้อที่สามก็คือถังขยะ
โอ
ถังขยะนี่มีทุกจุดเลย
้
แม่น
ขยะนี่เพิ่นซีเรียส
ตามที่สังเกตเห็นน่ะมีทุกบ่อนเนาะ
เพิ่นซีเรียสแฮงขยะนี่คู่กับคนนะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่นำคน
แม่น โอ้บ่
คู่กับคนบ่ให้อยู่นำคนบ่แม่นว่ากินอยู่ไสถิ่มอยู่หั่นบ่ประเทศไทยนี่คือแบบซีเรียส น้องตายทิ้งขยะชิ้นหนึ่งรู้ไหมโดนอะไร
บ่รู้
โดนปรับ
โอ้
2,000 บาท
อ้าว แม่นบ่
แม่น
บัดเราถิ้มเราไปเลยเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
อ่ะไปเลยไปเลยกะถือว่าเจ้าโชคดีไปถ้าว่าเจ้าถิ่มปุ๊บเจ้าหน้าที่เห็นปั๊บเจ้าโดนปรับ
อืม
ครั้งแรกอาจจะโดนตักเตือนแต่ครั้งที่สอง โดนแน่นอน
โอ
โดนปรับ้แต่มีครั้งสามครั้งสี่ไม่ปรับแล้วนะ
จับ
จับเข้าคุก <laughs> เรียบร้อยน้องตาย
จับ จับเข้าคุก
กฎหมาย
ไม่ได้
นี่แหละ
เข้มงวดอีหลีเดะพี่
กลับบ้าน
นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวน้อยประทับใจเนาะ
น้อง โอ
ประทับ้ใจแบบ กฎระเบียบเพิ่น กฎระเบียบเพิ่นถึงแม้ว่ามันจะมีกฎหมายที่แบบเฮ้ยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจู้จี้จุกจิกจังทำไมทิ้งขยะแค่ทิ้งขยะโดนปรับแต่ว่า ทำแล้ว เพิ่นเฮ็ดกฎระเบียบขึ้นมาแล้วมันเฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาด เนาะเฮาโอเคนะบ่น้อยยอมรับเลยนะในกฎหมายข้อนี้ของเพิ่นเห็นบ่ เห็นบ่ตามเสาตามหยังเพิ่นก็สิแปะบอกนี่บ่ ห้ามดูดบุหรี่ เนี่ยห้ามดูดบุหรี่ปรับ5,000 บาทเด้น้องตายปรับ5,000 บาทเด้
ถังดับเพลิงมันก็มีทุกบ่อนเลยเนาะ
ดูดบุหรี่ แม่นมีทุกบ่อน
อ้อคัก
ทั้งดับเพลิงอยู่ในสถานที่นี้มี100 กว่าถังอะ100 กว่าถังเป็นพันถังอะ จนจะเกือบพันถังอะ ความหลาย
คักอีหลีพี่น้องเนาะ
ๆสุดยอดค่ะ
เอาส่งท้ายให้อ้ายแหน่
ส่งท้าย
อ่ะก็
คิดเห็นจังได
คิดเห็นก็คือ น่าประทับใจตื่นเต้นหั้นแหละพี่น้องเพราะว่า
แม่น
อิหยังก็แบบว่าสะดวกสบายไปเบิดเวอร์วังอลังการเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
เจ้าเจ้า
แม่นแล้วก็มีแต่ว่า สิขอลาไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบ
สวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
าย